รู้ไหม มีเมืองที่ไม่มีถนนเลย แต่คนทั้งเมืองใช้เรือแทนรถได้อะ โอ้ย โคตรเจ๋ง เมืองนี้มีชื่อว่ากรีนทอน อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ไม่มีถนนเลย ไม่มีรถเข้าเลย คนใช้สะพานไม้ หรือใช้เรือพายไปทำงาน ไปเรียนไปซื้อของ ในเมืองมีคลองยาวกว่า เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร มีสะพานเล็กๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งทั่วๆเมือง ทุกอย่างสงบเงียบไม่มีเสียงรถ จนบางคนเรียกว่า Venice of the North หรือ Venice แห่งยุโรปเหนือ ที่นี่กลายเป็นแหล่งที่เที่ยวชื่อดัง เพราะความสงบสุขและชีวิตที่ช้า ลองคิดดูสิ ตื่นเช้ามาพายเรือไปทำงานแทนการนั่งรถติดอะ โอ้เจ๋ง โลกใบนี้มีแบบนี้อีกเยอะแยะ โปรดกดติดตามไว้เลยครับ